โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะ วันนี้ก็ PB อัปเดตใหม่นะครับ นี่ฮะ เวลากดดูตัวเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็นแบบเนี้ยนะ เป็นค่าแบบว่า status ของตัวละครนี้แบบว่า ผมว่าก็ดูง่ายขึ้นนะครับ เนี่ยจะมีสัญลักษณ์ clan บอกตรงนี้นะ MVP นะครับ QD โดยใช้อาวุธหลักนะครับ มีบอกเลยนะ โอ้โห ก็นะครับ แล้วก็ของที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น ตามนี้นะฮะเซตปืน White Rabbit นะครับ แล้วก็พวกกล่องนะครับ เซตปืน Phantom กล่องปืนทองนะครับ โอเค ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ ไปลองกันเลย ผมจะมาลอง AUG White Rabbit นะครับ วันนี้
Okay, let's go.
โอเค เดี๋ยวเรามาลองกันดูแล้วกันนะฮะเนี่ยสีสันของปืนก็ค่อนข้างจะชูดชาดร้อนแรงนะครับผม White Rabbit มันแปลว่าอะไรวะกระต่ายขาวไหมครับ แดงเทือกเลยนะ <laughs> ผมก็ไม่จับอักมาได้สักพักละ ขอลอง test ปืนนี้ดูหน่อยแล้วกันนะฮะ ปืนใหม่นะครับเอ้ยผมไม่รู้นะว่ามันเคยเอามาวางขายแล้วหรือเปล่านะครับ แต่คือผมเนี่ยเพิ่งได้เคยใช้ครั้งแรกเลยนะ ยาวด้านเนาะ โอ้โหเกือบจะยิงไม่โดนนะผม คือตอนนี้ผม หลอนไปว่าจะโดนเข้าหัวง่ายๆเลยนะ เมื่อกี้ลองไปวอร์มมาเนี่ยหัวแตกรัวๆแล้ว
Headshot.
ก็เลยค่อนข้างจะเสี่ยวนะฮะ เสียวแตกครับ เดี๋ยวมันเจ็บมากเลย ที่ผมรู้คือมันเจ็บมากๆเลยอะ ไปไหนวะ โอ้โหไปมุดอยู่ตรงถังเขียวเราก็ไม่เห็น
Mission success.
ก็ผมว่าโอเคเลยนะ
All right, let's move out.
ไม่รู้ว่าวันนี้แบบ ผมลั่นเองด้วยหรือเปล่านะก็คืออักมัน โอเคอะอุ้ย เอ้ยทำไมกระจกมันไม่แตกวะ ยิงตั้งนานปืนบั๊กมั้งเนี่ย ห้องกลางนะขอให้วิ่งผ่าน โบ๊ะเลยอะ ไม่มีเลยเว้ย เหมือนพวกอยากรู้อยากลองนะครับ
Headshot.
ซูมไม่แตกนะฮะ โห ไม่โม้แล้วกัน ตั้งใจเล่นกัน ตั้งใจมาลองปืนนะครับ
Double kill.
เฮ้ย ยิงมั่วๆไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่ตรงนั้นนะ เฮ้ย
Triple kill.
Triple kill โหสวยงามมากเพื่อน <coughs> สุดยอดสุดยอด
Mission success.
ค่อนข้างโอเคนะตัวนี้ครับผมนะครับ
Okay, let's go.
ซื้อมาวันเดียวนะซื้อมาลองเล่นแค่วันเดียวแล้วผม โอ้ยังไม่อยากให้จบเลยจะจบแล้วเหรอเนี่ย ที่สองแล้ว เห็นมีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้ โอ้ย ถ้าแบบเติมกระสุนเร็วกว่านี้นิดนะรู้เรื่องเลยเฮ้ยแพ้ดิวินเนี่ยแพ้ดิ <laughs> อยากเล่นต่อฮะ ไม่อยู่หนึ่งนะครับก็จะเหลือตอนนี้เหลือ5 คนนะครับผม ตอนนี้เหลือ4โอ้ น่าจะชนะว่ะ สู้ๆเพื่อนไปหาห้องใหม่ก็ได้วะ อ้าวเหลือ4เท่ากันนะครับไอคนบนเกิดมายังวะยังไม่มานะ เป็นตัวฟรีหนึ่งตัวนะ คนนี้น่าจะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงเกมนะ เรียบร้อยบอมบีแตกแล้ว ชุดเดียวเท่านั้น ไม่น่าตายเลยอ่ะมันแก้ว เสียดายนะ รู้ตำแหน่งแล้วแต่ว่ายิงไม่ทันนะ สวยครับผม ก็ เอาเรื่องนะฮะ โอเคเราหาห้องยิงกันต่อเลยแล้วกันนะฮะแบบว่าต่อเนื่องนะครับผมไม่ขาดช่วง โอเค ก็ มาเริ่มกันที่1-3นะครับโอ้โหไอ้เหี้ยจะแพ้อีกแล้ว โดนนำไปที่3วินแล้วนะครับ วิวเราบุกนะผมว่า เล่นไงดีวะเนี่ย
Headshot.
โอ้โห แม่งระเบิดโคตรเยอะเลย โอ้โห
Okay, let's go.
โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่นะเมื่อกี้แบบว่า ไม่ทันตั้งตัวนะเผลอไปอยู่กลางห้าฝนระเบิดนะครับผม <laughs> แบบว่าไม่ต้องหลบกันเลยทีเดียวนะปลาขนาดนั้นนะครับ แม่งเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ระเบิด หูยระเบิดอีกแล้ว ผมว่าเรากลับไปปาระเบิดใส่แท่นเอเนี่ยนะ ระเบิดสูตรปากนะผมลืมไปแล้ว น้องกระโดดวะ
Headshot.
จริงแค่แวบมา ผมว่าปืนมันลั่นเร็วมากนะในความรู้สึกผมรู้สึกเหมือนปืนมันเบาๆครับ ไม่รู้ว่าเป็นที่ความรู้สึกหรือว่าอะไรนะ หน้าผมเปิดโปรแกรมอัดนะแบบว่าปืนมันลั่นเร็วมากอะรู้สึกชอบนะฮะ ชอบมาก เฮ้ยโอ้โหมันจะตายแล้วเมื่อกี้เพื่อน
Bomb has been planted.
ผมลงไปฆ่ามันดิ ไปไหนวะ ตอนนี้น่าจะ AP นะเมื่อกี้
Mission success.
น่าจะซูมยิงนะเมื่อกี้ยิงไม่โดน
Okay, let's go.
ได้ตัวเราบินเอง มาตอนนี้เดี๋ยวแทงเลย ตอนนี้ทำการเป็นสายแทงให้เลยนะ โอ้เพื่อนบุกไปถึงนู้นแล้ว <coughs> โอ้ตามเพื่อนไม่ได้ยิงเพื่อนเรามันโหดเกิน เดินยิงเดินยิงกันเป็นว่าเล่นเลย
Headshot.
เฮ้ย ไม่บีเหรอ ชัดเจน จะทำอะไรกันในบีอ่ะ
Double kill.
อยากรู้อยากเห็น โอ้โห
Headshot.
พวกอยากรู้อยากเห็นนะมันเข้าไปสอบไปส่อง ตายมาเยอะแล้ว
Mission success.
โชคดีรอดตอนนี้
Okay, let's go.
เลยกันอย่างตอนเนี้ย นี้น่าจะดันมาเสี่ยว เนี่ยผมอยากเห็นระเบิดผมมันไม่ลงหรอ ลงไม่ลงนะ มันจะไม่ลงนะ มาเพื่อนอักล็อกแท่นเอให้แล้วไปเลย สวยสวย ไป
Bomb has been planted.
มีตัวหนึ่งนะฮะ ปาระเบิดแฟลชออกมา สวยเพื่อน โอ้โห อุ้ย บีบัฟน่ามีแน่นอนนะ เข้าไปตายต่อหน้าเลย ผมเสียวโดนข้างๆมา ต้องไปปาควันตัวเองมองไม่เห็นอีกโอ้โหชีวิต มาแล้วมันมาแล้วเพื่อน สวย
Double kill.
เฮ้ยโอ้โหเกือบยิงไม่โดน
Triple kill. Bomb exploded.
<laughs> อยู่ทันเอโคตรนานไม่มีใครมาเลย
Mission success. Okay,
มันผมจะบักรูปแคนป่ะเมื่อกี้ เวลาจบแต่ละรอบนะรูปแคนมันหายอ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน ลองเข้ามาดูกันนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะ แล้วก็ไอ้กดดูตัวละครนะผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเปลี่ยนมานานยังนะ <laughs> ผมเพิ่งเข้ามาเล่นวันนี้เลยนะ สวยเพื่อน โอ้โหเพื่อนเราเอาเรื่องอะ เปิดแทนเอไป2ตัวแล้ว ผมมา support ให้นะ วางไปเลยเพื่อน
Bomb has been planted.
สวย เมื่อกี้ปืนไม่ทันนะ อยู่ไหนว่า สุดท้ายแล้วนะ โอ้ โห
Red team win.
ก็นะฮะจบไปหนึ่งตานะผมสำหรับการ รีวิว Aug A3 Rabbit นะฮะ โอเคฮะในรอบนี้เราก็หาห้องที่แบบว่าค่อนข้างจะตึงหน่อยนะครับ เพื่อจะเพิ่มระดับความมันนะ ในการเล่นวางบอมนะครับผม รอบนี้ <laughs> มียศดอยยศดาวนะครับ
Okay, let's go.
โอเค ก็โอ้โหลองดูยศในห้องนี้นะครับ สุดๆนะครับผม บางทีแบบว่าผมก็พยายามจะหาห้องที่แบบว่าเริ่มแต่วินแรกเลยนะครับแต่ว่ามันไม่ค่อยจะมีนะ บางทีเราไปรอโคตรนานแล้วก็เขาจะกดกันนะ เอ้า
Headshot.
โอเคโดนได้ไงวะ แป๊บนึงฮะ
Chain headshot.
เน้นๆ เฮ้ยมันดันมาเหรอ มีเพื่อน3ตัวไป เนี่ยเข้ามาแป๊บจะจบอีกแพ้สักวินดิเพื่อนขอเล่นนานๆนะ มีสไนอยู่ในบีครับผมว่าแล้ว
Triple kill.
โอ้ยเพื่อน
Mission success.
เข้ามาแป๊บเดียวจะจบแล้วอันนี้เวงซิง วัยรุ่นเซ็ง ทำไงให้ทีมแพ้ดีวะ ถังใส่เพื่อนมากเลย หาผู้โชคดีกัน เผื่อจะโดนยิงเองนะ <laughs> ไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวนะอยู่ตรงนี้ เลยว่าเข้าไปแง้มนะครับผม ผมรู้สึกได้เลยว่าใน A มีอยู่ใกล้ๆเลยนะ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นเคาน์เตอร์ A หรือเปล่า พายเพื่อน <coughs> จะเข้าตรงไหนเดี๋ยวล็อกให้ แต่ผมโดนห้องไม้ยิงแน่เลย ต้องใช้ความนิ่งนะ กับความรอบคอบเข้าสู้นะผมโอ้โหระเบิด3คนแล้ว โอ้ยเดี๋ยว
Double kill. Headshot.
ยิงไม่โดน <laughs> เสียดายนะชอบเมื่อกี้ มาฝากความหวังไว้ที่เพื่อนครับเหลือ15
Bomb has been planted.
นี่อ่ะโอ้โหใครๆก็เลือกใช้ครับ ไวแลบบิท เราไม่มีอัพอื่นเล่น <laughs> สีมันชูชาดีครับ แดงแปะเลย ตัดกับสีขาวนะ นักหมวกหลุดหรือว่าอะไรเมื่อกี้ เหลือ29แล้วไม่ตาย ดีแล้วเราจะได้เล่นต่อครับผม
Bomb defused.
ทุกกู้แล้ว
Mission fail.
โอ้โหไป6ตัวแล้ว ผมว่าทำเกมในฝั่งทางยาวนี่ก็โอเคนะ แต่ว่าถูกหลอยค้าได้ยากมาก อุ้ย
Red team win.
โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิว Aug A3 Rabbit White Rabbit นะฮะและกระต่ายขาวนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ คลิปนี้จนจบนะ ก็วันนี้ PB อัปเดตนะครับ เข้ามาดูกันได้นะ ว่ามีอะไร เพิ่มมานะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากครับ บ๊ายบาย
Without a warning, but we are ready and prepared to fight. Raise up your swords, don't be afraid. Is it true what they say? The words are weapons.